สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สร้อยแบรนด์ดังที่หน้าตาดูคุ้นๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกเสียงฮือฮาอีกครั้ง หลังจากที่ทางเพจหนูน้อยบนยอดดอยอันหนาวเหน็บได้มีการลงภาพเครื่องประดับแบรนด์ดัง พร้อมกับระบุว่า Bottega Veneta แบรนด์หรูจากอิตาลี ขอนำเสนอสร้อยคอสุดเก๋คอลเลกชันใหม่ล่าสุดในชื่อว่า Elasticated Curly Necklace ในสนนราคาเพียง 1,500 ยูโร หรือราว 55,000 บาท ยังไม่รวมภาษี ซึ่งสร้อยดังกล่าวแน่นอนว่าสำหรับคนไทยแล้ว ดูยังไงก็คุ้นๆ เหมือนกับยางรัดผมแถวบ้านไม่มีผิด ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ